วันนี้นะคะแหม่มก็มารีวิวผลิตภัณฑ์นะคะที่ตัวเองใช้เองนะคะแล้วก็เห็นผลดีนะคะมาให้เพื่อนๆนะคะได้รับฟังกันเผื่อว่าใครมีปัญหาเหมือนแหม่มนะคะสามารถนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ได้เลยนะคะก็คือมาบอกแบบข้อดีของครีมที่ใช้นะคะเมื่อเราต้องการพักหน้าหรือถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์มานานๆแล้วนะคะแล้วเราอยากหยุดใช้นะคะใครเกิดปัญหาบ้างคือแหม่มคนนึงนะคะจะเกิดปัญหา ผิวหน้า มันอาจจะเป็นลักษณะของการเหมือนผิวติดสารนะคะแล้วก็ ก่อนหน้าที่เราจะใช้ครีมตัวใหม่นะคะก็คือแหม่มเชื่อว่าทุกคนนะก็อยากพักหน้าก่อนแล้วช่วงระหว่างพักหน้าช่วงระหว่างที่เราหยุดครีมเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหากับผิวหน้าของเราก็คือผิวหน้าแห้งผิวหน้าก็คือเป็นผดเม็ดเล็กๆขึ้นบริเวณใบหน้าหรือว่าบางคนเนี่ยร้ายกาจเลยถึงขนาดเป็นสิวขึ้นนะคะแหม่มก็มีปัญหานี้เหมือนกันถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะจะเห็นที่คางเนาะที่คางแหม่มก็มีรอยสิวนะคะรอยสิวที่มันหายจากการเป็นสิวเนาะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงมากเลยแล้วกันนะคะผลิตภัณฑ์ที่แหม่มกล่าวถึงก็คือครีมตัวนี้นั่นเองนะคะ คุณแม่นะคะคุณแม่ที่มีลูกเล็กนะคะอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะอันดับแรกนะคะ เรามารู้จักชื่อกันก่อนเนาะ ezera cream นะคะ ezera cream นะ
อีเซอร่าครีมมีทั้งขนาด 10 กรัม 25 กรัม และ 50 กรัมนะคะ ทำไมต้องอีเซอร่าครีมนะคะ ลดอาการผิวแห้ง ผื่นคัน อักเสบ แดงได้รวดเร็วภายใน 5 นาทีเลยนะคะ เก็บกักและรักษาความชุ่มชื้นในเซลล์ผิวได้ยาวนาน ปลอดภัยสำหรับทารกและเด็ก และที่สำคัญนะคะ ไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่แต่งสี ไม่มีน้ำหอม และก็ไม่มีพาราเบนด้วยค่ะ
สำหรับวิธีใช้ของแหม่มนะคะที่ใช้ก็คือแหม่มจะใช้ ช่วงพักหน้านะคะช่วงที่เราไม่ได้ใช้ครีมอะไรเลยก็ให้หยิบครีมตัวนี้มาใช้เลยนะคะแหม่มจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะคะทา เช้าเย็นนะคะก็คือล้างหน้าทำความสะอาดหน้าปกติแล้วทาด้วยครีมตัวนี้นะคะทาเช้าเย็นเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าลืมที่จะทาครีมกันแดดนะคะก็นำมาลองใช้กันแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะได้ผลอะไรได้ผลดียังไงสามารถที่จะมาคอมเมนต์ได้เลยนะคะใต้คลิปเนาะ สำหรับเพื่อนๆลืมบอกไปนิดนึงว่าแหม่มใช้มานานเท่าไหร่ถึงบอกว่ามันการันตีว่ามันโอเคมันดี ก็ดูลักษณะหลอดได้เลยนะคะว่ามันฟีบไปเยอะมากนะคะแหม่มใช้เนี่ยคือหลอดขนาด50 กรัมนะคะแต่ว่าแบบแบนไปเยอะมากก็คือใช้มาตอนแรกคือกะจะใช้ช่วงพักหน้านะคะแต่ว่าตอนนี้คือใช้มาทั้งหมดเนี่ย2 อาทิตย์เข้า3 อาทิตย์แล้วนะคะตอนนี้คือรู้สึกว่ามันสบายผิวหน้าเราก็ยังไม่อยากไปใช้ครีมตัวไหนเลยนะคะนอกจากตัวนี้เราก็ใช้ครีมกันแดดนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะนำไปทดลองใช้ได้แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะว่าได้ผลดีไม่ได้ผลยังไงเนี่ยเข้ามากันได้เลยนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจ ชอบวิดีโอนะคะ หรือว่ากลับมาดูซ้ำ หรือว่ากลับมาดูแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย